เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sertist Channel
Sertist Channel
ช่วงหดหู
หดหู cooking
มาอีกแล้ว
แต่ครั้งนี้เราจะไม่มีเกี่ยวกับเตากับเตามาแน่นอน
เราจะไม่หดหูละ
เพราะว่าถ้ามีตรงมีเตาละ มันยากเกินละ
เออ
อันนี้ก็ไม่แน่หรอกเพื่อน
อันเนี้ยไม่พี่ อันเนี้ยคือง่าย
อันเนี้ยวิธีทำง่าย
อ๋อ
เราเลือกเมนูที่แบบคนทำอาหารไม่เป็น ถ้า
ใช่
ทำอันนี้ไม่ได้ก็
อย่าเอาอีกแล้วอีก
สั่ง Grab เหมือนเดิม
ก็ทำไม่ได้
แล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ไม่
ก็ไม่เป็นไร
ก็สั่ง Grab
เป็นไร
คนเราไม่ถนัดอยู่แล้วอันนี้คือ
ไป ใช
ใช่
มันเป็
่
ค่ะ
นเมนูแบบใน TikTok
ชาว TikTok เนี่ยเขาจะชอบเอามาผสม combination กัน
อ่า
สรรหา
เป็นของที่อยู่ในพูดชื่อได้ไหม
ในร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อ
เอาไม่พูดเหรอ
100 เมตรปะอยู่100
รอ
100 เมตร
เมตรปะ
เข้าก่อน
นี่ก็จะเป็นแบบที่ทำง่ายๆ หรือเด็กหออะไรอย่างงี้ก็ทำได้
แล้วเราจะมาชิมกันว่าแบบมันอร่อยจริงไหม
วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทุกคนดู
อืม
ถ้าพวกเราทำได้ก็คือทำได้ ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรโอเค
ก็ไม่เป็นไร โอเคค่ะ
อ่ะโดยปูเป้เป็นคนหาเมนูมา
ใช่ค่ะอุ้ย
ว้า
นี่
โอเคอ่ะเมนูแรกเป็นยังไงคะ
ผู้ คัดสรรมา
เมนูแรกนะคะ ข้าวละหนึ่ง
อ่ะข้าว
นี
ข้าว่สวย
ข้าวสวย
แล้วก็สองไข่ออนเซนค่ะ
ซึ่งสื่อแบบใกล้หมดอายุมาด้วย
ป้ายเหลืองมาด้วย
เพราะว่าซื้อวันนี้ทำวันนี้เลยกิน
ใช่ค่ะ ใช่
ถูกกว่า 2 บาท
เลย ถูกกว่า2 บาทก็
ก็ประหยัดนะคะโอเค
ใช
ก็เอา
่
อ่ะไข่ออนเซน
ใช่เป็นแบบชีวิตเด็กหอไง แล้วก็อย่างที่สามนะคะปลากระป๋องค่ะ ปลา
ปลากระ
นี
กระป๋องปลากระป๋อง
นี
ปลาก่ระป๋อง
่
โลซานะคะ
โลซา
แล้วก็อย่างที่สี่นะคะ น้ำพริกปลาดุกฟูผัดพริกขิง
โอ้ชื่อยาว
โอ้โห
สิ่งนี้หายากมาก
ใช่หายากมาก
ไปมาสะ
เดินมารอบทั่วสายอาทิตย์แล้วอะได้มาแล้ว ซึ่งได้มาแล้ว
ใช่เนี่ยค่ะสี่อย่างนี้เราจะต้องมาผสมกันแล้วก็
เลิศ
ว้า
กิน
วใช
เราจะผสม่ในชามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในชามนี้ได้เหรอคะ
อุ้ยฉันไม่เคยเอาปลากระป๋องมา
ใช่ค่ะ
ว้ายอุ้ยเหมาะกับเด็กหอเวอร์
ทำอาหารเลยอะ เอาจริงว่าแค่ชื่อไอเมนูเนี้ยก็คือแค่ราดข้าวก็กินได้แล้วอะ
อุ้ยเรา
จริง
อุ้ย
นี่
นี่ค่ะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ศักยภาพใส่ลงไปเลยเหรอ
เออ
ก็คือไม่ต้องมีหม้อไหกระมังถังหม้อใดๆ
ใช่เราแค่ผสม
นี่นะคะปลากระป๋องนะคะ ก็เทใส่ไปเลยนะคะ
เฮ้ย
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอ้าวช้อนควักอะ
เธอเคยเห็นที่เขาไอ้นี่เสากันบ้างใน TikTok อะที่เขา
อะไรเสาอะไรเสา
รูดเหรอ
ไม่ใช่ ที่ช่างก่อนที่ช่างเขาอุ้ยได้แล้ว
อุ้ยลงแล้วโอ้ยเดี๋ยวเรา
ที่เขาจะปักเสาดินอะแล้วเขาไปยืนบนคานใช่ไหมแล้วทุกคนก็ขย่มพร้อมกันอะเฮ้เฮ้เฮ้
อ๋อ อ๋อ ใช่เป็นจังหวะ
มันพอแล้วมันคน
อุ้ยเยอะมา
นี่เยอะ
ไม่ได้
ก
มากเยอะมากเยอะมาก
อันนี้มันจะคนไม่ได้ใส่จานไหม
เยอะมาก
เราเอาถ้วยมาหรือเปล่า
มันจะเหมือนอาหารสุนัข
ได้มันคนได้เราต้องทดลองเป็นเด็กหอ
อ่า
อ่ะต่อไปน้ำพริกโอ้โหมัน
หมดเลยเหรอ
อ่ะซิมแต่ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่ง
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
กรอบกรอบเลย เราลองใช้ skill ไง
ไปใส่ไปให้หมดทุกอันต้องอยู่ในสัดส่วนที่แบบ balance ก็เลยใส่ทั้งหมด
ใช่
กิน
ต้องมีไข่
ไม่แล้วของใครก็ไม่รู้
อันนี้มันน้ำดำหัว
ว่าจะเหม็นคาวเขาเปล่า มันใกล้สงกรานต์แล้วหรือเปล่า
เอามาลีสงกรานต์ปีหน้านี่เหม็นปลากระป๋องอะ
สมมติเขาเทโอ้นั่นมันกลิ่นอะไรแปลกๆนะคะ
ปีหน้าเขารดน้ำดำหัวกันนี่
เธอเอาจานไหมใช้จานไหมมันคนยากไหมความน่ากินเอาไว้ที่หลังเนาะเอาความแบบทานได้อร่อยไปก่อน
กลิ่นอะไรคะเนี่ย
แล้วยังเหลือไข่อีก
ต้องเอาไข่คนลงไปด้วยเหรอหรือไข่เป็นท็อปปิ้งหรือว่าไง
ฉันว่าอย่างก่อนแล้วอันนี้เป็น
ฉันว่าท็อป
top
โอ้กินเหมือนอาหารแมว
จริงๆอ่ะมันควรใช้เป็นถุงมือไอ้นี่เนาะ
feel แบบเกาหลีปะ
เขาเรียกว่า
บิบิมบับ
บีบิมบับ
ไม่ใช่บิบิมบับ
จูม็อกบับ
yes
เย่อันยองเซโย
เราก็ใส่ถุงกอบแกมนะ
จู
เกาหลีอิมิ
มันขยับ
มอมบัมอีมิดา
ดา feel เหมือนเป็นแมวเป็น
ข้าว
ข้าวแมวขโมยที่เธอชอบ
ข้าวแมวแล้วกันเนาะน่ารักหน่อย มีความน่ากินไหมคะในกล้อง
ในกล้องพูดได้เหรอคะ
ตอนเด็กแม่ก็หย่ำข้าวให้กินปลา
มันจะมีแบบยำปลากระป๋องอะ
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมที่แบบมันก็ feel นี้
แต่ถ้าสมมติเราเอาไปผัดอย่างเงี้ยได้ปะ
ผัดกับได้
เออมันน่าจะดูน่าทานกว่านี้
แต่อันนี้ง่ายไงเราอย่าใช้อุปกรณ์เลย
อุ้ยแต่ล่าสุดอะมันมีที่ดังๆอะที่อะไรนะข้าวหมา
ว่าข้าวมาแล้วนะ
ฮะแล้วกินข้าวหมากันเหรอ
เคยเห็นว่าเมนูข้าวหมา
นี่ไม่เหมือนเนาะ
ข้าวหมาที่ดังๆก็เพชรดีกรี
เหมือนเลย
ข้าวหมาที่
เหมือนข้าวแมว
แต่ว่ามันเป็นถึงหน้าตามันจะไม่สวยแต่มันอร่อยนะเว้ย
แล้วกินแล้วขนนุ่มปะ
ผมยาวเลยกินเลย กินแล้วบำรุงกระดูกและฟันด้วย
เข่าปะพงๆปะ เห็นไหม
นี่เขามีสาหร่ายให้โรยด้วยนะ
อุ้ยหรือว่าเราจะเอาอันนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็เอาไปโปะในถ้วยแล้วก็โบ๊ะ
เชฟเราจะต้องการความสวยงามเพื่ออะไรล่ะคะเชฟ
เอาคอนเทนต์ไง
เพราะว่าตอน
เชฟต้องรอจัดจานให้เสร็จก่อน
จัดจานก่อนนะคะเชฟ
โอเคอาเทปจะจัด
ทำโต๊ะโต๊ะหน่อยดิโต๊ะโต๊ะอย่างเงี้ยแอะแอะ
ต่ออะไรอะต่ออุ้ยสวยจังเลย
ให้มันแน่นๆ
แบบว้า
สวยจังเลยน้องสาว
วสวยเลยเนาะ
คนละโต๊ะ
โอ้ยหยดแล้วเนี่ยอัน
มีเสน่ห์จังเลยค่ะ
นี้หยิบได้ปะ อุ้ย
อุ้ย
มันพอไหมเนี่ย
อุ้ยมันหกอันนึง
ทำไมพวกเราบิวทำไมพวกเราบิวกันขนาดเนี้ย
พอต้องอัดต้องอัด ต้องอัดเธอต้องอัด
อุ้ย
ก็นี่ก็อัดอยู่นะเนี่ย
อยากโดนอัดกันว่าสองคน
ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะ
เฮ้ยเธออย่ามาฝั่งนี้หน่อย
เราไม่ได้เอาทิชชู่มา
โอเคตอนนี้เชฟทำการจัดจานอยู่นะคะโอ้ย
อร่อยถูกใจทำไมถึงลืมไม่ได้นะเอาน้องมาอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
ทิชชู่ไม่มีเลยตอนเนี้ย
ลูกผู้ชาย
ไม่มีอะไรพร้อมเลย
ก็เดี๋ยวใช้แขนเสื้อเช็ดก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้
ดีนะฉันไม่มีแขนเสื้อ รอดตัวไปคนแรก
ฉันมีแค่เนี้ยได้ปะ
ว้ายนี่ไงแขนเสื้อใหญ่สุดเลย
ฉันไม่มีค่ะแขนเสื้อ
โอเคเชฟต้องคว่ำโบ๊ะออกมา
เชฟอย่างเราจบจากเลอกระดองเบอร์เลย อี
ใหญ่อี
เอ้ยอย่าอี
โอ้
ใหญ่อี
อย่าอีอาหารการกินเออ
โห อ่า ไม่อีอ่า แล้วถ้าเกิดโบ๊ะไปแล้วทะลุ
เลย
หนึ่ง สองสี่
one two three หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่ง ว้าย
ว่ามึงก็โบะแรงจริง
อุ้ย มีวันหมดอายุมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
มันทะลุเหรอฝา
ทำไม
ไม่ใช่ฝา
ถึงมีอ่ะไม่ใช่
ฝาน้ำพริก ฉันไปหยิบมาจากในนี้
โอ้โหว่างกระเลกกระลาด้วย เนี่ยแบบมันร้อนจนไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
นึกว่ามันละลายจนวันผลิตแต่ติดข้าวออกมา
อ่ะต่อไข่ต่อไข่แม่
โอ้ย
ว้าว
เย
เย้
โรยสาหร่ายโรยสาหร่าย
เก่งมาก
โรยสา
โรยสา
โรยสาปุ๊บคือเลิศเลย
คือเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยสามันเยอะไปปะ
โอเคจานแรกนะคะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะสวยมากสวยมาก
มีชื่อว่าอะไรคะ
ปลาไข่เด้งไข่ดึง
ไข่เด้งดึง ดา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 
ฮะ เออ
ตีมเลยปะ
มีช่างตัดต่อเนาะเรามีคนตัดต่อเนาะ
ดาดาดา
dolly ดิ dolly หน่อย dolly หน่อย
ดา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  ดาดา ดา
โอเค
ดา อ่ะเราเสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะคะอย่าให้ไข่ไหล
เมนูแรกเสร็จแล้วนะคะ
ไข่ไหลเลยเหรอ
ไข่ไหลเลยเหรอ
ไข่มันจะถลายลงไปนะ
ขำขนาดนี้ไม่ได้คิดถึงไข่ออนเซ็น
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไข่มันจะถลายลงไปข้างๆนะ
เอาโอเคเมนูที่สองครับ
เมนูที่สองนะคะ
อ่ะข้าว
ข้าวผักโขมอบชีส
ว้าวฉันเคยทำ
ไข่ออนเซน
ว้าว
แล้วก็โชยุค่ะ
ว้าว
อาหารญี่ปุ่นฮะอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า
เออนี่ดูเป็นความเป็น Japanese อยู่นะ
ไม่แต่ใครเป็นคนสรรหาคือข้าวคลุกน้ำพริกข้าวคลุกปลากระป๋องอะมีคนทำทั่วไปอยู่แล้วแต่ข้าวคลุกผักโขมอบชีสอะใครเป็นคนริเริ่ม
เนาะเนาะ
แล้วทำไมเขาถึงคิดจะเอาผักโขมอบชีสมากินกับข้าว
อันนี้คือคลุกเลยเหรอ
ใช่
ใช่เราโชยุนี่เราใส่อะไรตามชอบ
ใส่ปรุงอันนี้เขาบอกว่าถ้ามีแค่นี้มันจะจืด
อ๋อมันจะจืด
หยอกมาสิคะ
เอาให้ข้าวดำไปเลย
ก็หมดขวดเลยดิกินไปนี่
อันนี้คือโชยุถูกต้องแล้วเหรอ
ถูก อันนี้คือโชยุที่อร่อยที่สุดในประเทศในโลกละ
จริงเหรอเข้าปะ
เข้าหน่อยเพราะว่าชอบมากโบ๊ะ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 
เพื่อนๆชอบทานเค็มไหมคะ
มาก
ชอบ
อันเนี้ยเยอะเกินแล้วอันเนี้ย
ไม่เยอะจริงซาซิมิ
ไม่เยอะ
มันเยอะมากนะไม่จริงเหรอ
ไม่เยอะข้าวเราเยอะข้าวเราเยอะ
เค็มปิด
เรามีผักโขมอบชีสด้วย
โอเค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 
แต่กลิ่นเค็มแล้วนะตอนนี้
มันเค็มเป็นหย่อมๆด้วยนะ
ใช่
ก็สุ่มเนี่ยเป็นเค็มแบบสุ่ม
ก็ใครแบบไม่ชอบเค็มก็เลือกตรงขาว
แต่ความยืดของชีสนี่ถ้าคนไม่รู้นี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันบูดหรือเปล่านะ
แบบข้าวอะไรอะบูดหรือเปล่า
นี่มันเป็นริซอตโต้
ๆอ๋อ
แต่เป็นข้าวไทย
ข้าวสวย
หอมมะลิ
หอมมะลิจากไทย
ใช่
ข้าวสวยกับข้าวหอมมันแตกต่างกันไง
ข้าวสวยหมายถึงข้าวที่หุง
สุก
มันจะตรงข้ามกับข้าวดิบข้าวเหนียว
หรอ
ข้าวสวยข้าวเหนียว
คือฉัน
อ่ะโอเค
แล้วจานทุกอันจะเป็น abstract ทุกอันเลย
แตกทุกอันเป็นแตก
แต่ว่าหน้าที่ตอกไข่ต้องอยู่กับคุณยินแล้วนะ
จริงเหรอคะว้า
ตอกได้นะ
อ่ะงั้นเธอไปโซโลโล
โบ๊ะ
เฮ้ยแต่มันเหนียวเกินมันจะออกจากถ้วยใช่ไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็เดี๋ยวก็ออกมาทั้งก้นถ้วยเลย
ว้ายออกแล้วออกแล้วออกแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
มันดูดี
น้องแบนหน่อยนะ
เป็นน้องแบนหน่อยนะหมายถึงข้าวเหรอ
ค่ะ
เราจะโรยสาหร่ายไหม
โรยอ่ะก็สรุปก็
แล้วเราก็โรยข้างหน้าเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
แค่สีต่างกัน
โอ้
ระวังไข่ไหลนะ
ระวังไข่ถลำไข่ถลำดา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 
ยัง
เฮ้ยเราโรยอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างดิ
เอาไม่มีแล้วอ่ะ
เรนโบว์ไหมมีป่ะ
ช็อกโกแลตชีสป่ะ
อ๋อแบบโรยรอบๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเคเดี๋ยว
แอบ
หมุนหน่อยหมุนหมุน
หมุนนี่ค่ะ
ไม่เขาหมุนนี้
หมุนหน้าเหรอยากอะเราไปท่ายากเราทำไม่เป็น
หมุนได้ไหม
อันนี้โชว์ปลาโลมาเลย
ปลาหมุนจาน
ดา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 
พี่คนตัดต่อค่ะรบกวนตัดเสียงตรงนี้ออกใส่
คนละคีจริงๆอ่ะ
ขอลูๆเอาไหนนี่ลูๆ
ภัตตาคารเหรอ
เอาแบบเดิน แบบเห็นแล้วแบบอุ้ยรู้สึกแบบทองอ่ะกินแล้วแบบแสงออกปาก
ทองเหรอกงกงฉี
ตรงหน้า
กินแล้วมัน
ตรงหน้าตรง
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
อ่ะเมนูต่อไปนะคะ
ไปค่ะ
เมนู
ข้าวอีกปะ
ก็ข้าวอีกนั่นแหละค่ะเพราะว่าเราซื้อข้าวมาตั้ง4อัน มี
ทูน่าอีกแล้วเหรอ
ทูน่า
ทูน่านี่คันน้ำเกลือออกหน่อยได้ไหมคะไม่งั้น
แล้วก็มีมายองเนสนะคะ น้ำพริกกุ้งสวรรค์
ว้าวกินแล้วอยู่บน
ขึ้นสวรรค์ไข่ออนเซนมาอีกละ และสาหร่าย
ไข่ออนเซนป้ายเหลือง
สาหร่ายอันนี้ไว้ห่อกิน
ว้าว feel แบบข้าวห่อสาหร่ายอย่างนี้หรอ
ยายา
แรงมากเลิศไม่ไหวไปรอ
อันนี้คือยังไงอ่ะ
เอามาคลุกกันแล้วค่อยห่อป่ะ
อุ้ยเหมือนอาหารแมวมาก
เหมือนมาก
มันคือแมวกินอย่างนี้เลย
แมวเมี้ยวเมี้ยวเลยอ่ะ
เขาใส่น้ำมันจะ
ก็
เค็มกว่าปะ
มันก็เค็มไงเพื่อนเลยน้ำเกลือเรามายองเนสใส่ตามชอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมายองเนสคลุกอะอันเนี้ยแหละ
เพราะเราเป็นเชฟเราไม่ต้องชิม
เราสามารถทำให้มันอุ่นคือปกติเขาจะอุ่นก่อนแล้วค่อยคลุกปะหรือว่าทำเสร็จก่อนแล้วค่อยอุ่น
คือทุกอย่างมันก็แบบเวฟมาแล้ว
แต่ของเรานี่คือไม่มีคำว่าอุ่นเลย
มายอง
อุ่นข้าวมาแล้วไง
เอาแค่ไหน
จริงเหรอไม่ร้อนเลย
เอากี่บีบคะ
เอา
แป๊บนึงนะคะ
5 บีบ
ทั้งคืนก็ไม่ออก
ไม่ได้แกะฝานะคะ
แจ้เองแจ้เอง
ที่สุดของเจอุ้ยพอเจไม่มีเล็บใช่ไหม
ว้าย
โอ้โห
พอยังพอยัง
มันจะเป็นรสชาติยังไงวะเนี่ย
ก็น่าจะมันๆเหมือนแบบ
เหมือนข้าวไอเนี่ย
เออ
ข้าวปั้นโอนิ
โอกินิลิอ่ะ
โอกินิลีทูน่าในน้ำ
อุ้ยงั้นเราเอาอย่างนี้ไหมเรามาปั้นเป็นคำๆกลมๆกันปะ
อ่ะขยะนี่ก็
แต่ว่าสาหร่ายเรามันจะแตกแล้วสาหร่ายเรามันจะ
ไม่เราเอาแบบกลมๆเป็น
อ๋อเหมือนแบบไอจุอะไรนะ
จุม
บับแต่เราจะมีความไทยแท้นี่
เราต้องใส่นี้ด้วยเหรอ
ใช่จ้ะอุ้ยแต่มันน่าจะอร่อยนะมันจะมีความกรึบ
ฉันว่าอันนี้ฉันชอบที่สุดนะในบรรดาที่ทำ
เนาะเนาะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วอะ
มีแบบว่า
งั้นเอาไข่ลงไปมันจะได้เพิ่มความแบบหนึบหนับ
หรอ
ใช่ไหมคือเมนูต้องใส่ไข่ด้วยใช่ปะ
ใส่ไข่ลงไปเลยเหรอ
เอาแล้วถ้าไม่หยำทำไง
ใส่ได้ปะได้ปะ
ใส่แยกเหรอ แล้วก็เป็นปั้น
ๆตรงนี้ได้ปะ
ได้
ได้ไม่เข้าเนื้อหรอ
เห็นไหมข้าวอยู่นี่อยู่เลย
เอามายองเนสอีกปะ
เอาแบบโรยๆหน้าๆเลย
ดูหน้าน้ำหนึ่งพอแล้ว
อุ้ยเหมือนกินไอ้นี่เลยว้าย
มายองน่า
มันก็จะมันๆสรุปเปรี้ยว
สรุปซื้อผิดเป็นมายองเนสแบบ
มันเปรี้ยวอะไรบูดหรือมันอะไร แต่หามายองเนสอันเนี้ยยากมากพอมันได้ไปอันนั้นแล้วอ่ะมันจะกลับมาอันเดิมไม่ได้
มาลองแล้วอ่ะมันก็ติดขัดแล้ว
และตามด้วยกุ้งสวนจากไทยแลนด์รสมันแรงอะค่ะขอโทษด้วย
อุ้ย
เสร็จแล้ว
ฉันว่าอร่อยนะฉันว่าน่าจะอร่อย
แต่มันจะกรอบไหมเพราะว่าแฉะมาเลยข้าว
คนรุนแรงจัด เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัว
กระเด็นเหรอ
ผมหิวสารอาหาร
จริงเหรอมันเปื้อนเหรอไม่
คนมาเลี้ยงหัวเลยใช่หัวคน
ใช่หัวคน หัวหมาก็น่ากลัวอยู่นิดนึง
เออว่ะก็หัวคนนี่หว่า
จริงหัวหมาก็น่ากลัว
อ่ะไป
ได้ไง
บระ
แล้วไข่อะ
แต่แบบปกติเวลาเราแบบตั้งแต่เด็กจะกินเป็นไข่ต้มปะที่แบบเวลาใช้หย่ำข้าวอะไรเงี้ย
มันก็มีอีกเมนู
งั้นเราลาเว้นไว้อันนึง
ลาเวนไหมกลัวมันคาวอ่ะดอนไลท์อ่ะ
เอาหัวใจไหมเดี๋ยวทำเป็น
อยากได้แบบว่า
อยากได้ดาวห้าแฉกอะค่ะคุณพี่
อยากได้บ้านทรงไทยอ่ะ
อยากได้แบบรูปหน้าคน
อยากได้รัก
เป็นหน้าน้ำหนึ่ง
โอ้
เป็นข้าวหน้าน้ำหนึ่ง
จะลงไปเธอทำหน้าไง
โอ้ยอย่างงี้ละ
โอเคลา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 
ลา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 
เคยดูแดจังกึมปะ
ฮูลาลาฮูลาลาฮูลา
ตายอุ้ยได้สามเมนู
จะหมดยังอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ
อีกหนึ่งสุดท้าย
ก็คือมีข้าวนะคะ
จ้ะ
หอยลายกระป๋อง
วาย
แล้วก็มีไข่ต้ม
ไข่อุ้ยไข่
อุ้ยไข่ต้ม
แต่เป็นแบบยางมะตูม
แล้วก็มีแค่นี้แหละสามอันนี้
ฮะ
อุ้ยง่ายอยู่นะ
เราเอาหอยลายคลุกอันนี้ได้เป็นอาหารหนึ่ง
ก็ feel คลุกน้ำพริก
เออเจ๊
อะไรจ๊ะ
ฝากเจ๊หน่อยนะคะ
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยหอยเช่
ไปเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
ว้ามาแล้วน้องหอย
ชอบแกะ
หย่ำเหรอหย่ำเลยเหรอ
ไข่คน
หย่ำอ๋อหรือวางข้าง
อ๋อไข่ต้ม
ก็ต้องคลุกไปด้วยเลย
ๆว้ามันติดกันนะคะแม่
อ่ะ
จ้วงในบอ
เอาออกจากไข่ยังไงทีนี้
หมดเลยฮะ
แม่นหมดเลยคือทั้งเปลือกเอาเปลือกลงไปด้วย
แล้วเวลาเป็น
เพิ่มความ crunchy
เป็นแคลเซียม เมนูนี้ดูน่าสงสารสุดเลยอะ
มันไม่มี
มันวัตถุดิบมันน้อยอ่ะ
เพราะว่าตัวหอยมันแบบอลังการอยู่ไง
เขาปรุงมาแล้ว
มันพิเศษที่หอยลาย
จะเว้นนาน
ที่หอยที่ลาย
หอย ก็หอย
ถ้าหอยไม่ลายก็ไม่พิเศษหรอ
ถ้าไม่มีลายก็คือแบบเป็น basic ไงเป็นแบบว่า
เป็นกัน
ไม่มีลายมันเป็นแบบ special
แล้วนี่ลายอะไร
สกอต
อันนี้ลายอะไรลายกระหนก
เปิดตัวจานค่ะขอเบิกจาน
ฮะ ไปร้องกันคนละคีย์กันไปหมดเลย
ว่าคนละเพลง
ร้องกันมาจริงๆวะเนี่ย
ร้องเพลงเหมือนร้องเพลงไม่เป็นแต่จริงๆแล้วก็
ร้องไม่เป็น
ใครบอกว่าร้องเป็น
ก็ร้องไม่เป็นนี่นะ
ใครบอกว่าเคยร้องเพลงเป็น
นี่คลุกมาทุกเมนูแล้วซ่อม
นัว
ปรากฏสี่จานนี่รสชาติ
รสชาติเหมือนกันหมดเพราะว่าใช้ช้อนส้อม
ฉันว่ามีแวว
หยำ
อุ้ยถ้าเอามาเลี้ยงสี่จานมันจะ
มันกินข้าวกับปลาเลย
อันนี้เหมือนแบบข้าวผัดกิมจิอยู่นะสีส้ม
แต่มันรสชาติมันกลิ่นเหมือนหมึกอยู่นะแบบ
คือเหมือนเราหย่ำๆไปแล้วเราอะเบี่ยงซ้ายอีกแล้วตอนนี้
กล้องไม่เห็นคน
ก็ไม่มีใครมองกล้องนู่น ไปหย่ำข้าวกันนู่น
นี่ไม่มีคนนู่น
จบ
มันยืนหย่ำอยู่นิ่งๆไม่ได้ไง
ยืนหย่ำแบบนี้
ใครมันเป็นตัวนำถอยไปเรื่อยๆหรือฉันนี่แหละเป็นคนดัน
ดัน
เจดันเหรอ
อันนี้คืออะไร
เจดัน
ครัวเจดัน
ครัวเจดัน
มันเหมือนแบบข้าวคลุกไข่ต้มน้ำพริกตาแดงอะไรโซนๆนั้น
เจแดง ผ่านมาแล้วก็ผ่าน
มันมีเพลงอะไรที่ตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
เออ มี
น้ำแห้งก็ตายเหรอ
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
อันนี้ต้องกินกับสาหร่ายไหมคะพี่บุ๊ค
ไม่ต้องแต่เอาจริงเมนูไหนมันก็กินกับสาหร่ายได้
อันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกันแบบใส่เบคอนนะเนี่ย
เออใช่
รู้สึกว่าสาหร่ายเป็นอะไรที่กินแล้วแบบเป็นเครื่องเคียงที่เข้ากับทุกอย่าง
เพราะว่าสาหร่ายอร่อยสุดละในทุกอย่าง
อ้าว
เค็ม
โอเคงั้นเราวางข้าวไปกินสาหร่าย
งั้นเราไปนั่งกินสาหร่ายกัน
สาหร่ายเพียวๆ
เราไปยืนผัดกันนะไม่ใช่
แม่เอามาดิคนละแผ่น ไปคนละแผ่นแยกย้าย
จาก Thailand style กลายเป็นแบบ
ก็ฟิวชั่น
ไปฟิวชั่นในปากดีกว่า ทำดิเคาะบ้างดิเราทำอะไรยังเคาะเคาะเขย่าเนาะเขย่า เขย่าดิ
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 ขยายเขาขยายเขาดิ
อ่ะเขย่าดิไม่ได้อ่ะเขย่าดิ
ไม่
ไม่หรือเธอไปยืนอยู่มุมนู้นเลยฉันเดี๋ยวฉันปา
เฮ้ยเธอยังไม่
ว้ายดูควันทำไมล่ะลูก
ไม่แต่อย่างนี้ไง
แล้วมึงยังจะควัน
เธอยังไม่ได้อ่านเลยไม่ใช่เหรอ
จะเขย่าเป็นข้าวคลุกญี่ปุ่น
เมนูนี้
โอเคนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น่าสงสารน่าอดสูที่สุด
โอเคเรียบร้อย
ว้าว
เมนูลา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 เป็นคูณสอง
แก๊สแก๊ส
ว้ายและนี่คือสี่เมนูจากเชฟ SERTIST
เย้เชียววิงมันน่าทานอยู่นะคะเนี่ย
เหมือนมาจากแต่ละประชาตินะคะอันนี้
ประชา
แต่ละประชาติ
อ่ะเอาอันไหนอันแรกโอ้ยตื่นเต้น
เมนูแรกคืออันนี้อันนี้
คืออะไรนะ น้ำพริกปลาดุกฟูผัดพริกขิงปลากระป๋องไข่ออนเซน
เย้
สวรรค์นั้นอยู่กับกุ้ง
อะไรพี่สวรรค์
เราทำให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมชื่อเมนูเขาอะ
ดุกฟูกระป๋องเซน
ก็ดุกฟูดุกฟูป๋องดุกฟูเซนป๋อง
ดุกข้าวไข่ดุกฟูป๋องข้าวป๋องดุก
ข้าวป๋องดุกฟูไข่
ข้าวป๋องไข่ดุกฟูข้าวไข่ป๋องดุกฟู
เอาเป็นว่าโซนๆนี้แหละโซน
อ่ะไปโอ้โหแล้วถ้าฉันกินคำนี้อ่ะ
ๆมันไม่เผ็ดที่มันไม่เผ็ดไข่ดิ้นไง
เพื่อนตักไม่ได้หนึ่งสองสาม เอ้าไม่แย่นะ
ไม่ได้นะอร่อยนะ มีความกรอบๆของปลาดุกฟู
เหมือนข้าวผัดต้มยำอะไรแบบ
อร่อยเลยอร่อยเลยคือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กระป๋องจ๋าขนาดนั้นนะ แล้วก็มีความเผ็ดๆแบบเขาเรียกถูกลิ้นคนไทยอ่ะ
ถ้า10 คะแนน
ฉันกินได้ฉันให้ประมาณ7แล้วกันนะ เป็นอะไร
เมื่อกี้มันเต้น
แต่เนี้ยดูแบบมีสารอาหารเยอะสุดอ่ะทั้งปลากระป๋องทั้งไข่ทั้งปลาดุก
อันเนี้ยไม่มีสุด
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
ให้8แล้วกัน
อ่ะให้8
ตอนแรกไม่คิดว่าจะอร่อย
8.5
เฮ้ยเธอชอบเหรอ
อร่อยดีอ่ะแล้วก็ประเด็นคือมันเผ็ดด้วยล่ะก็เลยรู้สึกโอ้ชอบ
ใช่มันจะขาว
ให้8ละกันเพราะเมื่อกี้กัดโดนไอ้ปลามันกรอบอ่ะ
เนาะเออ texture มันกรุบกรับกรุบกรับนะ
โอเคเมนูนี้ผ่าน
นี่ผักโขมอบชีส
โป๊ะเบ๊ะ
และไข่ออนเซนและโชยุเอาล่ะแล้วมัน
ชื่อเมนูว่า
โชขม
โชขมผักชีส
เราผักขม ขมกับผักเราสลับกันทำไม
ผักขมโชชีส
ขมมาทำไม
ผักขมไข่ชีส
ผักขมไข่ชีสและโชยุไม่เห็นมีเลย
ผักโขมไข่ชีสอยู่
ได้ผักขมไข่ชีสอยู่
ขมไข่ชีส
อยู่คืออยู่โชยุนิดนึง
อีอะไรกิน
จืดไปสำหรับ
โอ้
มันแน่นเกิน
แน่นๆของ texture นะแม่
ให้1 2 3
จืดอ่ะ
มันจืดอ่ะนี่ขนาดใส่น้ำหยุ
ลอง
ไปเป็นช้อนเลยนะ
ลองผ่าไข่ไหม
แต่เมื่อกี้ฉันนั่งกินกับไข่ก็จืด
มัน
อ้าวไข่ไม่ใส่
เปล่าๆอร่อยแล้วไม่ต้องคลุกข้าว
ก็คือแบบว่าผักโขมอบชีสมี texture ข้าว
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันกินแต่ข้าวกับผักไม่ได้อะมันต้องมีบางอย่าง
เพราะว่าผักมันเยอะมากมันเลยขมแบบกลิ่นขึ้น
โอเคฉันให้5 คะแนน
จืดเลยอ่ะ
แล้วแบบถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้ากินไปเยอะน่าจะเลี่ยน
ให้คะแนนไม่ได้เลย
ให้5ตอนไลท์อ่ะ4
คือไม่ได้แย่มากเฉยๆ
ใช่มันก็จะมันๆ
ฉันว่าต้องเด็กๆหน่อยวะ
เออใช่ใช่
มันเป็นเทลงไป
อุ้ยอันนี้
อันนี้เกาหลีเกาใจ
เอาสาหร่ายมาวาง1แผ่นใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ครับก็
อันนี้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะทูน่า มายอง
เนส
น้ำพริกกุ้งสวรรค์
ว้าว
สวรรค์มาแล้วกุ้งสวรรค์มาแล้ว
ฉันว่านี่ฉันก็มีแววจะชอบ
เนาะ
อุ้ยเหมือนโอมากาเสะไหม
1 2 3
ก่อนมันจะผ่านสาหร่ายอ่ะไปเจอข้าวแล้วก็เจอกับมายองเลยก่อน
แต่ว่ามายองเนสไม่ค่อยเข้าอ่ะ
หนูว่ามันแปลกๆที่ทูน่า
มันมีกลิ่นใช่มันมีกลิ่นแบบอะไร
นี่เหมือนกลิ่นทูน่าที่เราอาจจะไม่ชอบหรือเป็นกลิ่นที่สาหร่าย
หรือมันเป็นกลิ่นกุ้งสวรรค์วะ
กุ้งมันน่าจะไม่มีกลิ่น
มันเป็นกลิ่นแบบเนี้ยเพราะว่ามันคือเหมือนกุ้งเผาๆอ่ะที่มันกลิ่นเหมือนอะไรเผา
ๆเหมือนกลิ่นคั่วกระทะอะไร
อะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
เออใช่กุ้ง
มีกลิ่นปะ
กุ้งอร่อยนะ
เอา
ลองทูน่า
แต่คือน่าจะรวมๆแล้วแบบมันทำให้
มันตีกัน
ไม่เข้ากัน
คือทีนี้มันจะเหมือนโอนิกิริแหละ
แต่กว่าจะผ่านสาหร่ายไปเจอข้าวอ่ะ
หลายด้านเหมือนกันนะ
ใช่อันนี้เป็นแบบรสชาติตาม taste ส่วนตัว
บางคนอาจจะชอบ
แต่เอาจริงๆพวกเราประมาณเดียวกันทุก
ใช่แต่แค่มันยังไม่ถูกใจพวกเรา
5.5 แล้วกัน
คาดหวังอันนี้เหมือนกัน
ตอนแรกหนูว่าชอบแหละเพราะทุกอย่างอ่ะเป็นสิ่งที่ฉันชอบเว้ยมายองเนสทูน่าสาหร่าย
ให้5เท่าอันนู้นเลย
ให้5เหมือนกัน
รู้สึกว่าเฉย
อันแรกตอนนี้อันแรกเบอร์1
ให้5เหมือนกัน
จริงมันอาจจะอยู่ที่เราปรุงแล้วใส่มายองเนสเยอะใส่น้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะหอยลาย
หอยลายไข่ต้ม
หอยต้มไข่ลายอะไรไหมไม่
แยกกันเถอะเอามันแยกกันเถอะ
เอาลายออกจากคำ
หอยต้มไข่ลาย
จ้วง
รีบ
เอาแบบมีทุกวัตถุดิบเนี่ย
โอเค
มีทั้ง
อยากได้ไข่
มีทั้งไข่ลายแล้วก็หอยต้มนะ
ไหนว่าไข่แดง
1 2 3
อื้อหือ
นี่หวานอ่ะ
หวานจังอ่ะแล้วก็หวานเลย
หวานคำสุดท้าย
หวานสัมผัสแรกคือหวาน
นี่รู้สึกว่าถ้าเขาเพิ่มน้ำพริกอะไรสักอย่างไปมันจะเลิศ
ไปเอานั้นที่เราใส่ดิที่เราอยากโรยอ่ะไปไหน
อ้าปาก
ฉันว่าใส่อันนี้แล้วอร่อย
ข้าง
เฮ้ยหนูว่าแซ่บ
เออดิฉันว่าแซ่บเหมือนกัน
จริง
โอเค
วิหอมเลยอ่ะ
จริง
หน่อย
โอ้ยเผ็ด
ฉันชอบกิน
โอ้ยเผ็ด
มันไม่ช่วยอ่ะอุ้ย
เออแต่ใส่แล้วอร่อยขึ้นแหละ
สรุปก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำพริก
จริงทุกคนน้ำพริกอะไรก็ได้ที่มันแซ่บๆเนี่ย
สรุปแล้วไปซื้อข้าวเปล่ากับน้ำพริก
จบไม่ต้องเอาแล้วผสมน้ำพริก
ซื้อกันมาเยอะแยะสรุปจบที่น้ำพริก
โอเคฉันให้5คะแนน
โห
ให้5เหมือนกัน
ให้5เหมือนกัน
อันนั้น4อันนี้5 4.5
โอเคสำหรับเมนูเด็ดวันนี้นะคะ ก็คือจานแรกนั่นเองปลากระป๋อง
ถือว่าเปิดได้สวยนะ
ก็คือ
เหลืออะไร
น้ำพริกปลาดุกฟู
กระป๋องไข่ออนเซน
เย่เซน
เมนูนี้อร่อยที่สุดที่ซื้อมาแล้วใส่คลุกตามนี้เลย
ใช่แล้วแบบกลมกล่อมด้วยถูกปากคนไทยด้วยแล้วก็สารอาหารเยอะสุดด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆมันไม่เผ็ดเกินด้วยนะถึงจะใส่น้ำพริกอะ
ด้วยความที่แบบมันมีส่วนผสมเยอะปะมันเลยแบบ
ปลากระป๋อง
มีเนื้อปงเนื้อปลาไข่
เมนูนี้ recommend by SERTIST
เย่
ใครที่อยากลองกินแบบเราก็ไปหาซื้อกันได้
ตามร้านสะดวกซื้อ
ใช่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือทุกคนอยากจะไปลองเมนูอื่นก็ได้นะที่เราทำไปทุกคนก็ไปลองซื้อมาวันละเมนูก็ได้
เยอะเลย ขอบคุณสูตรจาก TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชาว TikTok ทุกท่านที่ทำให้เมนูเหล่านี้ฮิตขึ้นมา
ใช่แต่อันนี้ถ้าปรุงดีๆทุกอันก็แซ่บก็กินได้หมดเลยนะ
ใช่หรือใครมีเมนู combination ไหน
ที่แบบอุ้ยต้องไปทำนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อยพี่ลองมาละ
โอเคค่ะพี่
อยากให้เราลองก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้แบบอะไรที่มันแบบว่าเป็นสูตรลับของเราคนเดียวอะไรอย่างงี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ